กลับเข้าสู่รายการมุมศรัทธากันต่อครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพูดคุยกันในประเด็นที่ว่าศาสนากับวัยรุ่นนะครับเราอยู่กับศาสนาจารย์อมรินทร์ปิยะสัจเดชครับผู้แทนศาสนาซิกรับบทเก้าโดยตรงจากองค์พระศาสดาศรีสัตคุรุยักษ์ยิสิงยีครับเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ทราบกันไปแล้วครับว่าการหลักธรรมนะครับที่ในเรื่องของเยาวชนกับวัยรุ่นนั้นตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนั้นถือว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญคือการต้องยึดหลักคุณธรรมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงคำว่าเมื่ออาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าในเรื่องของวัยรุ่นนะครับคำว่าวัยรุ่นแล้วก็มีคำว่าปัจฉิมวัยปฐมวัย สามอย่างนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันอย่างไรหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับผมขออนุญาต จำแนกออกมาให้เป็นรูปธรรมนะครับ
ครับ
คร่าวๆก็คือว่า วัยรุ่นนี้เป็นวัย เริ่มต้นชีวิต
ครับ
จนถึงก่อนที่จะเป็นผู้ใหญ่ จากวัยเริ่มต้นนะครับจนถึงก่อนจะเป็นผู้ใหญ่เราจะใช้คำนี้ ตั้งแต่เป็นทารกไล่ขึ้นมา ซึ่งมันมีคุณลักษณะ ของช่วงวัยเนี่ยคนที่อยู่ในช่วงวัยจะมีคุณลักษณะ แตกต่างกับช่วงวัยอื่นๆอย่างที่เมื่อกี้ในโครงสี่สุภาพยามเด็กเดินย่างเยื้องตามทาง
ครับ อืม
ข้อแรกก็คือว่าพึ่งตัวเองไม่ได้ต้องมีที่พึ่งมีคนนำพาจูงทางไปในทางที่ถูกหรือว่าทางที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
พอมาถึงมัชฌิมวัยก็คือวัยทำงาน
ครับ
เดินเบิกทางมุ่งหน้าเปิดทางใหม่หาทางใหม่ดิ้นรนขวนขวายเป็นวัยทำงานเป็นวัยที่พัฒนาโลกได้มากที่สุด
ครับ
วัยทำงานพูดภาษาชาวบ้านก็คือวัยทำงาน พอมาถึงวัยชราเป็นผู้มีประสบการณ์
อืม
ทำงานก็ไม่ไหวพลังพละกำลังแค่ยกตัวเองได้แบบที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบแค่เดินขึ้นกระไดมาได้ก็ถือว่าเก่งแล้ววัยชรานะฮะแล้วก็แต่สิ่งที่วัยชรามีก็คือสิ่งที่วัยอื่นๆยังมีไม่ถึงยังตามไม่ได้
ครับ มีประสบการณ์เพราะเคยผ่านผ่านน้ำร้อนมาก่อนอย่างนี้
มีประสบการณ์ พอถึง วัยปัจฉิมวัยเป็นวัยที่มีค่าที่สุดเพราะเป็นวัยที่มีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็รู้แจ้งประจักษ์ด้วยตัวเองมาตลอด
ครับ ครับ ครับ
แต่วันนี้เราจะกล่าวถึงเฉพาะวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนนะครับตั้งแต่เด็กขึ้นมาเนี่ย
ครับ
<coughs> เยาวชนผมพูดมาเสมอทุกครั้งทุกเวทีที่ผมไปผมจะพูดคำว่า
ครับ
เยาวชนคือเมล็ดพันธุ์ของมนุษยชาติ
ครับ
มีความสำคัญที่สุด สำคัญมากๆเยาวชนเนี่ยจะเป็นถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ที่ดีต้องได้รับการฟูมฟักอย่างดีนะครับพัฒนาการอย่างดีที่สุดทุกรูปแบบทั้งภายนอกภายในทั้งร่างกายและก็จิตใจ
ครับ ครับ
เพื่อจะมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี พอมาถึงปัจฉิมวัยก็เหลือแต่ประสบการณ์ ซึ่งจะถ่ายทอดได้อาจจะคนก็บอกว่าเฮ้ยคนแก่ไม่มีคุณค่า คนแก่นี่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีคุณค่ามากที่สุดวันนี้ผมเชียร์เต็มที่เพราะผมอยู่ปัจฉิมวัยแล้ว
ครับ
ผมเชียร์ว่าคนแก่มีประสบการณ์มาก
ครับ
ถ้าไม่มีประสบการณ์คงเรียกเยาวชนเรียกมัชฌิมวัยมานั่งคุยเรื่องพวกนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างอื่นผมทำอะไรไม่ไหวแล้ว แต่ว่าจากประสบการณ์ชีวิตเนี่ยก็จะเล่าอะไรให้ฟัง
ครับ
ซึ่งคุณค่าที่สุดของปัจฉิมวัยนะครับคือมีประสบการณ์ ซึ่งจะถ่ายทอดไปอยู่ไปสู่มัชฌิมวัยได้วัยรุ่นวัยทำเอ่อวัยไปผู้ใหญ่วัยทำงานเนี่ยรุ่นลูกก็อาจจะใช้คำว่ารุ่นรุ่นลูกก็ได้นะฮะ
ครับ อืม
พูดกับรุ่นพ่อ
ครับ
รุ่นพ่ออาจจะมีประสบการณ์แล้วก็ถ่ายทอดให้ ซึ่งรุ่นลูกเป็นวัยทำงาน
ครับ
พอรุ่นหลานเยาวชนเนี่ยเป็นวัยต้องการศึกษาประสบการณ์ความรู้ ซึ่งผู้ใหญ่จะต้องนำทาง
ครับ
คุณลักษณะจริงๆของเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าปฐมวัย
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเราพูดคำว่าวัยทีนเอจวัยรุ่นแล้วกันภาษาภาษาง่ายๆนะครับ
ครับ
มีคุณลักษณะไม่เหมือนกับวัยกลางคนมัชฌิมวัยหรือว่าวัยผู้ใหญ่
ครับ
คือเขาหนึ่งจะมีพลังมหาศาล
อืม
ร่างกายจะมีผลิตฮอร์โมนขึ้นมาร่างกายสรีระจะเปลี่ยนรูปแบบเหมือนกับแปลงร่างเลย
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นสัตว์เล็กๆอาจจะเกิดมาเป็นไข่
อืม
ออกจากไข่มาเป็นลูกอ๊อดเหมือนกับปลาแล้วอยู่ดีๆก็เปลี่ยนกลายเป็นกบ
อืม
เนี่ย
ใช่
มนุษย์เราก็อย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนออกมาอาจจะไม่แตกต่างกันขนาดนั้น
ครับ ครับ
ที่ผิดจริงๆคือจากตีนเท่าฝาหอยเขาบอกนะฮะกลายเป็นหนุ่มเป็นสาวสรีระร่างกายเปลี่ยนผู้ชายก็มีขนมีผมมีหนวดมีเครา
ครับ ครับ
แล้วก็ผู้หญิงก็สรีระร่างกายก็เปลี่ยน
ครับ
มันไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะสรีระความคิดความอ่านก็เปลี่ยน
ครับ ครับ
สิ่งที่วัยรุ่นต้องการที่สุดนะครับ คุณลักษณะอย่างแรกเลยเนี่ย
ครับ
คือวัยรุ่นต้องการเพื่อน ต้องการคนที่สนุกสนานไปแล้วมีความสุขสนุกสนานจะเป็นปัจจัยจะเป็นหัวข้อเอกของวัยรุ่นที่ต้องการ
อืม ครับ
ไม่มองว่าความเจริญความสุขความสำเร็จรับผิดชอบยังไม่มีเท่าที่ควรตามวัย
ยังมองไม่ถึงตรงนั้น อืม
นะจะรักเพื่อนยิ่งกว่าใครๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับนี่ข้อที่หนึ่งแล้วก็เพื่อนมีความหมายสำคัญอย่างไร เราจะต้องมานั่งคุยกันวันนี้เอาเรื่องของศาสนามาว่าเราจะคบเพื่อนอย่างไรนี่เราจะคุยประเด็นที่หนึ่งก่อน
ครับ
คุณลักษณะของวัยรุ่นสำคัญที่สุดเยาวชนเนี่ยคือรักเพื่อน
อืม
ชอบสังคมสังคมรุ่นเดียวกัน
ครับ
วัยรุ่นนี่น่าอันตรายที่สุดเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ฮะ
เคยได้ยินคำว่าเตี้ยอุ้มค่อมไหม
อืม
เพื่อนที่อยู่รุ่นเดียวกันของวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นอยู่ในวัยที่ขาดประสบการณ์เหมือนกัน
ใช่
ขอโทษผมเคยผ่านวัยรุ่นมาแล้ว
อา ครับ
ท่านผู้ชมที่มองดูรายการเนี่ยหน้าอย่างนี้ผมเคยผ่านวัยรุ่นนะเชื่อไหม
<chuckles> ทุกคนทุกคนในวัยผู้ใหญ่ต้องผ่านวัยรุ่นกันมาทุกคน
เปลี่ยนมาได้ขนาดนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้จริงๆตอนนั้นผมรู้ครับว่าวัยรุ่นนี้รักเพื่อนขนาดไหน
ครับ ครับ
มองผู้ใหญ่เป็นคนอุ้ยจริงจังซีเรียสกับชีวิตเกินไปพอคนแก่ก็โอ้ยคิดมาก
ความคิดจะขัดแย้งกันตลอดกับพ่อแม่อย่างงี้
สนุกไว้ก่อนสนุกไว้ก่อนแรงพลังมหาศาลเหลือเฟือ
ครับ
เด็กวัยรุ่นซึ่งเป็นเพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ยผมขอใช้หลักศาสนามาเตือนนะครับว่าเตี้ยอุ้มเตี้ยอุ้มค่อม
ครับ ครับ
ตัวเองก็เอาตัวไม่รอดตัวเองก็ขาดประสบการณ์เหมือนกัน
อืม
แล้ววัยรุ่นนี้จะรักจะเชื่อใจไว้ไว้ใจไว้ไว้ไว้วางใจเพื่อนมากกว่าทุกวัยเลย
ครับ
แต่ถ้าเราคบเพื่อนที่ขาดประสบการณ์ด้วยกันแล้วเราเชื่อเพื่อนมีหลายต่อหลายคนต้นทางของชีวิตเนี่ยนะครับซึ่งจะเริ่มแล้วเนี่ยนะจากวัยรุ่นจะเป็นวัยผู้ใหญ่ต่อไปเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเราตั้งเบนเข็มผิดไปนิดเดียว
อืม มันก็จะผิดยาวไปเลย
สาธุชนทั้งหลายวัยรุ่นที่รักทุกท่าน ชีวิตมันเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังอูฐได้เลยนะไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือยังใกล้เคียงนะ ติดคุกติดตารางติดยามายาบ้าอะไรชีวิตกลายเป็นบัดซบเข้า
อืม ครับ
บ่อนเข้า ซ่องโจรอะไรก็ว่ากันไปชีวิตเปลี่ยนเพียงแต่เราคบเพื่อนผิด
ครับ อืม
เพราะเราจะเชื่อใจไว้วางใจทั้งๆที่เพื่อนเราที่รุ่นเดียวกันที่เราเชื่อใจที่สุดเนี่ย
ครับ
ขาดประสบการณ์เหมือนกัน
ครับ
อยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ต้องการข้อมูลมากเลยแต่คนที่มีประสบการณ์จริงๆวัยผู้ใหญ่วัยรุ่นจะไม่เชื่อใจ
ใช่
เมื่อกี้พิธีกรเองก็ยังอยู่ในวัยมัชฌิมหรือวัยรุ่นไม่แน่ใจอะนะ
<chuckles>
หน้าอ่อนมากเลยแต่กำลังจะบอกว่า
ครับ
วัยรุ่นเนี่ยมักจะบอกเหมือนกับที่พิธีกรท่านพูดไว้ว่า ผู้ใหญ่วัยวัยชราหรือว่าสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เด็กเยาวชนจะมองผู้ใหญ่ว่าเป็นคนล้าสมัยตลอดเป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย
อืม ใช่
แต่คนล้าสมัยไม่ใช่ไม่มีคุณค่าล้าสมัยคือมีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยนู้นถึงสมัยนี้เลย
ครับ จะมองผู้ใหญ่ว่าหัวโบราณคิดไม่เหมือนกับเราไม่ทัน
อ่า อ่า
ไม่ทันวัยรุ่นเลยอะไรประมาณนี้
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสมัยก่อนเนี่ย เราต้องให้คะแนนว่ามี
ครับ
อยู่ถึงสองสมัยมาแล้วสมัยก่อนก็เคยอยู่มาแล้ว
อืม
<laughs> ใช่ไหมและเราอยู่มาถึงสมัยนี้ด้วยกันเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นวัยรุ่นจริงๆแล้วการเลือกคบเพื่อนนี่สำคัญมาก
ครับ
คบเพื่อนได้สนุกสนานเฮฮาได้เพราะถ้าจะวัยรุ่นมานั่งคบกับผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่เดินไม่ไหวละผู้ใหญ่มีรับผิดชอบเยอะในวัยทำงานก็รับผิดชอบเยอะเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวอะไร
ครับ
อารมณ์ร่วมจะ ไม่ค่อยลงเอยกันเท่าไหร่
ฮะ
ใช้ชีวิตร่วมกับวัยรุ่นได้แต่ผมขอร้องนิดนึง
ครับ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติ
อืม
เลือกคบเพื่อน
ครับ
เลือกคบเพื่อนแล้ววิธีเลือกคบเพื่อนยังไง คบเพื่อนที่ดี
ครับ
เฮ้ยพูดง่ายมากเลยให้คบเพื่อนที่ดี ท่านพิธีกรรู้ไหมฮะตอนผมวัยรุ่นเนี่ยผมทะเลาะกับพ่อผมเยอะมากเลย
ครับ
พ่อผม เป็นพ่อค้านะครับ
ฮะ
แล้วผมก็ตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยยังไม่ทันจะพ้นวัยรุ่นผมก็ต้องออกมาช่วยคุณพ่อทำงาน แล้วผมรักเพื่อนมากๆรักเพื่อนมากๆเลยเพราะว่าเพื่อนผมวัยรุ่นนี่ยอมตายแทนผมได้เลย
อืม
พ่อผมเคยสอนผมว่า
ครับ
ลูกทำไมไม่คบ ลูกค้าเป็นเพื่อน พ่อผมบอกผมว่าทำไมไม่คบลูกค้าเป็นเพื่อน
ครับ
ผมแทบจะทุบโต๊ะเลยไอ้ลูกค้าพวกนี้เหรอคบเป็นเพื่อน หน้าเงินทั้งนั้นเลยห่วงแต่กำไรห่วงแต่ผลประโยชน์ผมก็จะงัดผมจะค้าขายผมก็ต้องหวังกำไรตัวเองลูกค้าก็มาต่อรองราคาไม่ใช่ติเพื่อก่อติเพื่อต่ออย่างเดียวคนคนนี้หน้าเงินผมคบไม่ได้เพื่อนผมที่รักผมยอมตายแทนผมได้ผมคิดอย่างนั้นจริงๆแต่พอเพื่อนๆเราโตเป็นวัยรุ่นเพื่อนทุกคนก็กลายเป็นพ่อค้ากลายเป็นนักประกอบอาชีพ
อืม ครับ อืม
กลายเป็นว่า ทุกคนมาเจอเพื่อนหวังผลประโยชน์เหมือนกันเฮ้ยเพื่อนที่เคยยอมตายไม่ยอมตายแล้วผมก็ต้องมีความรับผิดชอบมาจบจากวัยเรียนวัยวัยรุ่นแล้วก็มาทำงานผมเองกลับรู้สึกเฮ้ยผมโง่มากเลยเพราะไปติดยึดอยู่กับคนวัยรุ่นหรือว่าความคิดที่ว่ามีแต่เพื่อน
อืม ครับ
ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์หรือการดำเนินชีวิตความก้าวหน้าอะไรเลยเนี่ย ทุกวันนี้ผมได้ คุณพ่อพูดถูกพ่อเสียไปแล้วนะฮะกว่าผมจะถึงบางอ้อเนี่ย คบ ลูกค้าเป็นเพื่อน แต่ถ้าคบเพื่อนเป็นลูกค้ามาเลยเสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อน <laughs> นี่จากประสบการณ์ของคุณพ่อนะครับเลือกคบเพื่อนที่ดีและคบเพื่อนยังไงถึงจะเรียกว่าเพื่อนที่เราจะเราจะสังเกตได้ยังไง
ครับ ครับ
สังเกตเพื่อนที่ดีได้ง่ายๆมากเลยใครก็ตามที่เอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่น ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้
ครับ
เพื่อนที่มีความดีความเก่งความสามารถตลอดแล้วก็โชว์อย่างนี้ตลอดให้สังวรไว้เลยว่าอาจจะเป็นคนไม่ดี
อืม
นะครับข้อแรกเลย ข้อที่สองอยากลองของอยากไปอยากเอ่ออยากรู้อยากเห็น
อืม ครับ
ผมขอเตือนไว้เลยนะครับคบเพื่อนคบได้ แต่คบเพื่อนที่พาเราไปในทางที่ดีอะไรคือทางที่ดี
ครับ
ทางที่ดีคือทางที่ไม่ผิดศีลธรรม
อืม
เพื่อนที่จะพาเราไปสู่ทางที่ดีมีน้อยมาก
ครับ
เราคบได้กับทุกคนแต่เราต้องรู้ว่าคนไหนดีไม่ดีและจะคบกับเขาแค่ไหนเพียงไร
ครับ
อันเนี้ยถ้าไม่มีประสบการณ์แล้วเราไม่เชื่อผู้ใหญ่จะลำบากมากชีวิตจะหันเหไปคนละทาง
แล้วอย่างนี้ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะทำยังไงให้ลูกเราเชื่อฟังเรา ทั้งๆที่อาจารย์ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าช่วงเด็กวัยรุ่นเนี่ยยังไงก็ไม่ฟังเราอยู่แล้วแหละเชื่อเพื่อนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะทำผิดหรือไม่ผิดเด็กไม่รู้ เด็กเชื่อเพื่อนรักเพื่อน
หน้าตาอย่างผมเนี่ยนะครับ ใครๆทั้งโลกดูก็บอกเป็นคนดุ
ครับ
แต่ต้องถามลูกๆถึงจะรู้ผมไม่เคยดุว่าลูกผมคบลูกเป็นเพื่อน คบกับลูกเหมือนเพื่อน คุณพ่อผมเคยดุมากนะ
ครับ
ความการดุหรือว่าการลงโทษหรือว่าการใช้คำรุนแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแอนตี้มาตลอดผมไม่คบกับพ่อด้วยความอึดอัดมาตลอดผมจะไม่ทำอย่างที่พ่อทำ
ครับ
ไม่ใช่พ่อผมทำผิดนะครับ ผมคบกับลูกเป็นเพื่อน แล้วลูกก็มีอิสระมากกว่าสมัยผมเยอะมากๆเลย
อืม
จากประสบการณ์ผมบอกได้เลยนะครับ
ครับ
คุณธรรมวัฒนธรรมต่างๆมันก็ตามความเข้มข้นของการสั่งสอนคบกับเพื่อนคบกับลูกเหมือนเพื่อนเนี่ยก็ความยำเกรงก็น้อยลงความกลัวก็น้อยลงแต่มีความอิสระทางความคิดมากขึ้นพ่อที่พอถึงมัชฌิมวัยแล้วเนี่ยควรจะคบกับลูกเหมือนเพื่อนต้องเข้าใจลูกให้มากขึ้นแล้วก็คบกันแบบเพื่อนสอนเฉพาะให้รู้ทฤษฎีทั้งดีทั้งชั่ว
ครับ ครับ
ให้กับวัยรุ่นให้รับรู้ให้มากที่สุดอย่าปฏิบัติ
อืม
อย่าปฏิบัติทางที่ผิด รู้ดีรู้ชั่วให้มากที่สุดคุยกันแบบเพื่อนเปิดเผยทุกอย่างให้มากกว่าคนสมัยก่อนๆนะฮะแต่
ครับ
อย่าไปปฏิบัติ ถ้าจะลองผมขอนี่หัวหัวใจสำคัญของบทวันนี้เลยที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับวัยรุ่นทุกคนผมกราบ วิงวอนนะครับกราบวิงวอนวัยรุ่นว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ครับ ครับ
ทุกอย่างที่จะลองในวัยรุ่นนี้อยากรู้อยากเห็นอยากลองเนี่ย รู้ได้ทุกอย่าง
ครับ
ทั้งดีทั้งชั่วรู้ไปทางทฤษฎีรู้ให้มากแต่ลองเฉพาะในทางที่ดี
ครับ
ในเรื่องที่ดี ลองสวดมนต์ลองตื่นเช้าลองหาเงินเองดูซิ
ครับ
ลองออกกำลังกายซิลองอะไรที่มันลำบากอะลอง อย่าไปลองที่อยากลอง อยากลองตามวัยรุ่นนะครับและโดยเฉพาะมันจะไปในทางเสื่อมเสียจะมากขึ้นเพื่อนด้วยกันก็อยู่ในวัยเดียวกันอย่าไว้วางใจเพื่อนถึงขนาดนั้นเราต้องใช้สติวิจารณญาณถ้าเรารู้อย่างที่ผมบอกรู้ดีรู้ชั่วทฤษฎีรู้ให้มากที่สุดอยากรู้อยากเห็นอยากรู้ในทางที่ดีอยากเห็นในทางที่ดีไม่ผิดแต่อย่าลอง
ครับ ครับ
ในทางที่ไม่ดีเพราะถ้ามันติดนิสัยสิ่งไม่ดีไปแล้วเนี่ย ตกนรกชีวิตจะเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยให้ลองในสิ่งที่ดีเพื่อมันจะติดนิสัย
ครับ ครับ
แล้วก็ขอโทษทั้งชาตินี้และชาติหน้าผลดีมันก็จะตามเราไปถึง ถึงนั้นได้จริงๆนะครับในวัยรุ่นอยากรู้อยากลองเรียนรู้ได้ทุกอย่างดีไม่ดีรู้ทฤษฎีให้มากที่สุดเปิดหูเปิดตาให้กว้างที่สุดพ่อแม่ก็เป็นสื่อสื่อสำคัญมาก
ครับ ครับ
แต่อย่าลองสิ่งไม่ดี ผมกราบวิงวอนไว้เลยนะครับอย่าลองสิ่งไม่ดีให้ลองแต่เฉพาะสิ่งดี
ครับ
แล้วก็ชีวิตเราเบนเข็มจะไม่เบนเข็มไปในทางที่ผิดแน่นอนยืนยันได้และถ้าสิ่งดีๆมันติดเป็นนิสัยแล้วเราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเราในอนาคตได้
ครับผมคุณผู้ชมครับในเบรกนี้นะครับท่านอาจารย์ก็บอกเราครับว่าการที่พ่อแม่ผู้ปกครองนั้นจะสามารถเข้าใจลูกได้นะครับจะสามารถสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีทำถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนได้นะครับสิ่งสำคัญเลยต้องอาศัยความเข้าใจนะครับตามมาด้วยการเปิดใจยอมรับนะครับในทุกยุคทุกสมัยนะครับรวมถึงการให้ลูกนั้นลองทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อในเรื่องนี้ครับ
ครับ